นิวลุงป้อม เริ่มต้นปีมังกรทองเปิดปีพุทธศักราชใหม่ ไม่กี่วันการเมืองก็คึกคักแล้ว เมื่อลุงป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเคลื่อนทัพใหญ่พปรชสัญจรนัดแรกที่เมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์หลังกวาดสสมายกจังหวัด ประกาศผลสำเร็จนโยบายแปลงสปก 4-0 1 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรท่ามกลางชาวบ้านมาต้อนรับอบอุ่น งานนี้ลุงป้อมสวมรองเท้าผ้าใบหุ่นกระชับขึ้น แถมหน้าตาสดใส ดูกระฉับกระเฉงจนนักข่าวอดไม่ได้ต้องถามถึงเคล็ดลับที่ทำให้น้ำหนักลดลงถึง 14 กิโล เจ้าตัวตอบทันทีกินข้าวมื้อเดียวออกกำลังกายนิดหน่อย ไม่ได้ทำ IF ฟิตไม่ฟิตคิดดูชวนนักข่าวลงพื้นที่ไปชมเมืองโบราณศรีเทพผลงานที่ผลักดันจนได้ขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลก และถึงลดน้ำหนักลงมาขนาดนี้ก็ยังไม่พลาดขอชิมไอศกรีมโบราณศรีเทพ ซิกเนเจอร์ แถมให้น้องชายบิ๊กบอสพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าการทรัพยากร ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ ใครที่ว่าลุงป้อม ถอดใจจะวางมือคงต้องคิดใหม่ฟิตแบบนี้ลุยยาวแน่